เก็บแบบใด เก็บแบบนี้บ่ หรือเก็บแบบนี้ ใบอ่อนหรือใบแก่
ก็เอาใบกลางๆ เดี๋ยวไปกินกับลาบนะ
กินสดนี่บ่
ครับผม อันนี้ใส่อ่อมฮวก เนี่ย เก็บประมาณนี้ ใบขนาด
เก็บเป็นใบ
ออกเขียว ใช่ อันนี้เราเก็บกินในบ้าน เราไม่ได้เอาไปขาย เราก็เก็บแบบนี้ ถ้าเขาไปขายเขาก็ตัด เก็บแบบนี้
อ๋อ
อันนี้ใบมะตูมดู แย่งกันกินกับบ้ง นี่ ใบมะตูมกินกับลาบอร่อยมาก
ใบมะตูมเลยนะ
ใช่ ลาบ แต่กี้สมัยแม่เป็นเด็กน้อย โอ้ย ยามเป็นบุญไปเก็บแล้ว
ใบมะตูม
ใช่ กินกับลาบ
มะตูมนี่ต้นใหญ่แม่นบ่
ใหญ่
แต่อันนี้ทำ
มะตูมนี้เป็นพืชมงคลนะ เวลาพระเจ้าแผ่นดินทำนะจะทัดหู
ทัด
เอาไปทัดหู
ทัดทรงใบมะตูม
ใช่ แล้วก็หมากมัน
อันนั้น อันนั้นอะไร อันนั้นอะไร
ไหน
นั่นน่ะ
อันนี้คือเนียมหัวเสือ ดีต่อสุขภาพ เออ อันนี้ระบาย อันนี้กินกับลาบนะนี่ ปั่นก็ได้ นี่ นี่ บ้านเราเยอะแยะอาหารสมุนไพร
แล้วไงต่อ อันนี้ อุ้ย อันนี้หมดแล้ว
เออ ไม่เอา
ต้องไปเก็บฝั่งนู้น
ถูก
อันนี้เก็บได้อยู่
ไม่เอา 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 ไม่กิน
โอ้โห
ไม่อร่อย นี่ นี่ ดูนี่
มีการเลือกอีกนะ นางบ่
ใบยะนาง
เออ
เออ ใบยะนางนี่ฤทธิ์เย็นน่ะ
แล้วว่าอันช่วงอากาศร้อนๆ น่ะ ต้องกินใบยะนางเลย
ถูก ฤทธิ์เย็นไง ปั่นใส่ใบเตย นี่มาดูสตูเสร็จ